พอได้ใส่นะกูเคย selling bricks แต่ตอนนี้กูเลิกแล้วพอปีนี้พวกกูต้องมาอ่ะกูเคยก็ไปนั่งรอวันเวลาอ่ะ
Destroy the objective. Bomb acquired.
พอเวลาว่างๆกูนั่งพ่นควันกัญชาอ่ะและเฟซตัวเดิมกูเจอลาลาลาเอามาชีพิเศษกูไม่ยอมไม่ธรรมดาที่กูบอกว่าพร้อม
ช้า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 ๆเดี๋ยวทำเอง
กูไม่รู้ภาษาหาพอกูมันช้า I feel shit เพราะว่าจิตของมึงมันร้อน Reloading. เพราะกู smoking too strong และปีนี้กูต้องมาและกูเห็นผู้คนยังมองกูต้องให้
Bomb dropped.
เด็กมันอยากจะลองตี
We got the bomb.
So let me
Reloading. Cover me. Rush A.
You were the last one.
นี่ เล่นได้ทุกอย่างต้องมานี่
Nice work. Get ready for the next round.
ตั้มเจอบ่อยงง <laughs> ตั้มงงกันเลยครับตั้มงงเพลงโรเล็กนะครับอยากเดี๋ยวรอบต่อไปอะ ตั้มตั้มรู้สึกเหมือนตั้มจะอื่นอะบีดีกว่า
Rush B.
Destroy the objective.
กูเคยก็ไปนั่งรอวันเวลา
Bomb acquired.
พอเวลาว่างๆกูนั่งพ่นควันกัญชาและเฟซ to the bank to the ลาลาลาเอามาชีพิเศษกูไม่ยอมไม่ธรรมดาที่กูบอกว่าพร้อมในบีฮอปบอลเดอร์คากูไม่รู้ภาษาหาพอกูมันช้า I feel shit เพราะว่าจิตของมึงมันร้อนและกูไม่อยากจะคิด
มาบีมาบีมาบี
too strong และปีนี้กูต้องมาและกูเห็นผู้คนยังมองกูต้องให้มืออีกสองเด็กมันอยากจะลองตีน
Rush B.
The bomb has been planted.
So let me hit the floor ที And this year พวกกูบอก
ขออนุญาตปิดเพลงนะครับ
Time's almost up.
Targets in sight.
อุ้ยอะไรกลาง อืมอืมอืมพวกนี้ เล่นตำแหน่งอะไรครับพวกนี้
Nice work. Get ready for the next round.
พวกนี้น่าจะเป็นแบบพวก attacker ด้วยกันครับเพราะว่าด่านมันค่อนข้างแคบ ด่านแคบเยอะ ครับพวกนี้
Rush A.
Destroy the objective. We got the bomb.
อ้อโดนคนที่มันอยู่บนเหล็กยิงก่อนอะ คือผมวิ่งรายการผมจะโดนแบบเยอะมากเลยทุกคน มากกว่าสายกลางอุ้ยเอาเรื่องนิ่งจัด ที่แต่งอะไรมาเนี่ยโหดเกินเกิดเราเกิดเรา อ๋อเกิดเรานี่ตั้มอยู่นะครับ ตั้มยังมึนอยู่ว่ากูอยู่ฝั่งไหนนะครับขอนอนก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้เฮ้ยเอาว่ะตั้มตั้มมันเอาตั้มลากว่ะเอาเหล็กล้วนๆตีคู่สันๆคือเอาจริงๆผมก็มากับสันๆแต่แรกฮะ
Bomb has been planted. Nice work. Get ready for the next round. Defend the objective.
พี่จะจานระเบิดคน
The enemy has the bomb.
อุ้ยโอ้แฟนเท็ดดี้เอ้ยแฟนเท็ดดี้มันไข่วะน่ะอ๋อตั้มกูอีกแล้วเรียบร้อยดูทรงแล้วเอเช็คป่าไม้ก่อนหน้านี้ว่าตรงนี้มันเป็นต้นอะไรอ๋อทำเหลี่ยมโอ้ เอ พี เอส สูงนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นนักแข่งเก่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ นะ
It's all up to you now.
ตั้มคนนี้เป็นนักแข่ง เก่าครับอ้าวเรียบร้อยมึงนักแข่งอีก
Finish the mission. You lost that round, but it's not over yet.
เข้าหลัง
Ready up.
ดูจากการทำเหลี่ยมและองศาแล้วน่าจะเป็นนักแข่งครับแข่งแดกแน่เลย
Defend the objectives. They have the bomb.
เคยนั่งร้องไห้นะเข้าบีแล้วโอ้โหแม่งทามมิ่งเกิดสวยเฮ้ยหดกันบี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 ยาอมศพสไลด์ในบีโอไอ้ตั้มอีกแล้วไปช่วยเพื่อนหน่อยอยู่ในบีอุ้ยอุ้ยดรอปเยอะยิงยิงยิงก่อนเลยซ้ายมือ
Last man standing.
โอ้โหเรียบร้อยไอ้ตั้ม
Finish it.
จานปืนปลดไปไหนครับ
The enemy has the bomb.
ปืนแล้วปืนปลด <laughs> เฮ้ยองศาแม่งได้เอ้ยจังหวะนี้องศาไอ้ตั้มโอ้ยิงรถไปก่อนแล้วกันยังไงครับจังหวะนี้ตั้มปอปมุกขอ reload นะครับกับ เอ เค สี่เจ็ด ของเขาอ่าถอยถอย ยาว
Bomb has been planted.
เฮ้ยต้องบอกว่าเชิงการเดินนี้เป็นเชิง ตัว
Enemy Shock R C is coming.
เป็นเชิงการเดินของตัวแข่งเท่านั้นนะครับทุกคนดูฮะยังครับ
Enemy U A V spotted.
เป็น เชิงการขยับ
Heads up.
นะต้องบอกว่าเทคนิคเทคนิคนี้เป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับเทคนิคของการ
Enemy U A V spotted.
snap นะทุกคน
Time's almost up.
เป็นเทคนิคการ snap นะฮะต้องมาอ่านเกมระดับนักแข่งดูนะครับองศาของแดดนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าอ่านองศาของแดดด้วยนะครับการทำมุมของเขาต้องบอกว่าถ้าแดดจะแยงตาแล้วจะทำให้เรายิงไม่โดนนะทุกคนยังไงตั้มตั้มตัดสินใจที่จะชาร์จครับกับสิบวิที่เหลืออ๋อ เวลาเยอะแม่งไม่ยิงยิงตอนเวลาน้อยๆที่กูชอบตั้มบอกยังไงจังหวะนี้ตั้มเข้ามาที่ตรงไซส์ยังเจอรถเอายิงนี่ตั้มตั้มยังงงกูแก้หรือเปล่าบอมอยู่ตรงไหนเอ่ยเขาให้แก้หรือเขาให้วางอ่ะกูถอยก่อนแล้วกันเรียบร้อยครับถือพกออกมาเก็บเสียงโอ้โหเรียบร้อย
Enemy U A V spotted.
ครับต้องบอกว่าเป็นการทำคะแนนให้ทีมได้ดีมากนะครับ
Enemy Shock R C has been destroyed.
เฮียอะไรสัตว์
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
มึงยังกล้าถามว่าเล่นเป็นไหม ฮะ
Defend the objective.
เขาอาจจะให้เพื่อนเล่นหรือเปล่า
They have the bomb.
เอาเลยตั้มเหมือนที่มึงเคยทำกับผม อุ้ย เจ็บเจ็บ อุ้ย อุ้ย โอ้แม่งเอ้ยโอ้แม่งเอ้ย เฮ้ยโอ้วาซาในห้างตายุวะ เฮ้ยทำไมมันนัวจังวะตรงเนี้ย อ๋อหลังกูอีกแล้ว รอบนี้อ๋อรอบนี้ตั้มไม่อยู่แล้วนะครับไม่เป็นไร เอฟ ซี ตั้ม <laughs> หล่นจัด การพากย์เหมือนนักแข่งเลยขอบคุณมากครับ เฮ้ยตั้มไม่อยู่แล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง เขาอาจจะเป็นโค้ชเก่าก็ได้นะทุกคน เราจะไปสบประมาทเขานะครับเทคนิคเขาดีนะ ตอนเวลาเยอะเราไม่เข้านะครับเข้าตอนเวลาน้อยๆอ๋อก็ก็คือเพิ่งตกใจ ทำไมไม่รวมกัน
It's all up to you now. Finish the mission. The enemy has the bomb.
พี่แกซื้อรหัสมาเปล่า
Time's almost up.
เฮ้ยอย่าไปบูลลี่ครับ เราเราจะไม่บูลลี่กันครับทุกคน เอฟ ซี ต่ำ อืม อืม อื
Time's almost up.
ม สุด จัด
Nice work. Get ready for the next round.
ได้อยู่ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ รอบนี้อาจจะชนะเลยนะทุกคน
Defend the objectives.
ทุกคนคิดว่าชนะเลยไหมฮะ
They have the bomb.
ถ้าคิดว่าชนะกดไลค์เลยนะ เอาว่ะสโมกว่ะ แต่สโมกว่ะทุกคน กาโดน ไม่หลังเข้า ออกมาได้ไงวะ
You are the last one. Complete the mission.
อ๋อ ตั้มจงสิงสถิตเอาศพโอ้ โห
The enemy has the bomb.
ตั้มจงสิงสถิตต่อข้า
The bomb has been planted.
ตั้มจงสิงสถิตต่อข้า
Cover me, reloading!
โอ้ย วู้
Recon ready for deployment. Time's almost up.
โอ้ my goodness ขอบคุณพลังคุณตั้มโอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะ พลังคุณตั้มสิ่งสถิตต่อข้า ดีครับพี่ชายเพิ่งมาสวัสดีครับสวัสดีครับวัชรพล
Bomb defused.
ตามใจสุดระเบิดควันโชว์เลย จังหวะนี้พก เอ็ม ดับเบิลยู สิบเอ็ด ควักออกมา หนึ่งสอง โอ้โหยิงเข้าจุดสำคัญ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเราไปเล่นกับคุณตั้มนี่ต้องบอกว่าสนุกสุดๆนะฮะกับเทคนิคแบบ pro player ของเขานั่นเองนะทุกคนและที่สำคัญนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน และที่สำคัญฮะใครที่อยากเห็นผม live stream เล่นแบบโหดๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมไปติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage PHETSWIP TV นะฮะผม stream ทุกช่วงห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากเห็นผม stream นะฮะสามารถตามไปติดตามชมได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะฮะทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับกับอีกหนึ่งอย่างนะฮะต้องบอกว่าตู้บุญเติม X กับ AirPay นะฮะทุกคนเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันนะฮะไปดูกันเลยฮะนี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรามาที่แอป AirPay นะฮะให้เราเลือกไปที่โฆษณาด้านล่างนะครับเราจะเห็นเนี่ยครับเติมเงิน AirPay ลูกค้า AirPay เติมเงินผ่านตู้บุญเติมได้แล้วนะครับเราก็กดเข้าไปเลยทุกคน นี่ครับมันก็จะมีเงื่อนไขบอกนะครับทุกคนอย่างแรกนะฮะให้เราไปที่ตู้บุญเติมสาขาหรือที่ใกล้บ้านทุกคนนะครับและให้เราเลือกที่เติม wallet นะครับหรือซื้อบัตรรหัสบัตรนะครับทุกคนต่อไปครับให้กดยืนยันเติม wallet และซื้อรหัสบัตรนะครับทุกคนแล้วให้เลือกที่เติม wallet นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเติม AirPay นะครับแล้วก็เราก็กดเบอร์ AirPay ของเรานะครับให้เราเลือกเติมที่เบอร์ AirPay ที่เรายืนยันและสมัครไว้นะครับทุกคนและเราเลือกยอดตังค์ที่เราต้องการที่จะเติมเข้าแอป AirPay นะครับใครที่เติมหนึ่งร้อยแปดสิบก็เลือกไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับทุกคน และจะมีค่าบริการอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับ มันจะเป็นราคาที่สองร้อยพอดีให้เรากดยืนยันนะครับทุกคนเพียงแค่เท่านี้นะครับเราก็นำตังค์ที่เราเตรียมมานะครับหยอดเข้าตู้บุญเติมนะครับทุกคนและเราก็กดยืนยันอีกครั้งครับ เพียงแค่เท่านี้ครับเราก็ได้ตังค์อยู่ที่หน้า AirPay เรานะครับทุกคนครับสังเกตไหมครับว่าถ้าเราเติมเกมอยู่ในแอป AirPay นะฮะมันจะไม่มีนะครับนี่ฮะไม่มีนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราไปที่ Google นะฮะ และเราพิมพ์คำว่าเติมเกมนะทุกคนนี่ครับเติมเกมและทุกคนทุกคนจะเห็นคำว่าเติมเกมเว็บของ Garena อันแรกสุดนะครับต้องย้ำว่าอันแรกสุดนะครับ นี่ฮะกดเข้าไปเลย รอสักครู่นะฮะทุกคน นี่ครับก็จะมีโฆษณาเรากดออกไปนะ ให้เราเลือกลงมาที่ Call of Duty Mobile Garena นะครับผม แล้วใครที่ล็อกอินผ่านเฟซหรือผ่าน Garena ก็ให้เลือกเป็นของตัวเองไปนะครับ ส่วนผมล็อกอินผ่าน Facebook นะฮะ กดดำเนินการต่อเลยนะทุกคน เพียงแค่เพียงแค่เท่านี้นะฮะ แล้วให้เรามาเลือกที่ AirPay นะ ต้องบอกว่า AirPay โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ และคืนเงินถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ให้เรากดเข้าไปครับ เราเลือก ซี พี ที่เราต้องการเติมนะครับทุกคน สมมุติผมเลือกที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทำการชำระเงินนะครับ มันก็จะเด้งให้เราไปเปิดแอปพลิเคชันของเรานะทุกคน นี่ฮะ เปิดมา แล้วก็จะขึ้นมาหน้าตานี้นะครับ ถ้าเรามีตังใน AirPay นะครับผม เราก็สามารถชำระเงินได้เลยนะครับ ทั้งหมดราคา หนึ่งพัน บาท เราก็กดชำระเงินแค่เท่านี้นะครับ เราก็จะได้รับ ซี พี นะฮะ แถมยังได้เงินคืนอีกนะครับทุกคน ง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะ อย่าลืมไปเติมกันนะครับทุกคน เอาละครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ